แทง แทงเลย แทงเลยลูก แทงเลย ลึกๆ เออ
หินมัน
ขึ้นมาตอนไหน
โอ้ย กันมันโตส่ำใดวะ
ก็บ่ฮู้แล้วพี่เอ้ย มองนี่
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วบ่
อ่อนแล้ว
เอาแทง แทง เอาบาดเดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าเดี๋ยว
หน้ามือออกเด้อ
เอาม่วนกันนะครับ บาดม่วนนะครับ บาดเนี่ยบันเทิงเลยครับ บาดเนี่ย
งัด งัดดิน
อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว หมุนได้อีก อ่อนแล้ว
เอาลุ้นครับ ก็ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ห้ามขาดได้พ่อกู มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนอีกก่อน มาแล้ว
เอ้ย บักใหญ่ครับบาดเดียว อ้าว สุกแล้วครับพี่น้อง ลองดู ปลาไหลตัวนี้
ครับ นี่
โอ้ กับข้าวเยอะแยะเลย พอเก็บ
สุดยอดครับ เบิ่ง เบิ่งปลาไหลตัวนี้ มันธรรมดาครับพี่น้อง
เอานี่ เอานี่ อันนี้ เอาใส่ถ้วย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุยอีสานพาลุย พาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแหละครับ มื้อนี้พรานไลสิพามาใส่เบ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ เอามาลุ้นกันครับสิหมานบ่หมาน โอ้นครับ ไปแล้วครับ พรานไลพาไปแล้ว พ้อสร้างไว้แล้ว ว่าซั่นว่าพ้อหมายไว้แล้ว มาพ้อหมายแล้วครับนี่ พรานไล
เบิ่ง
ไล่เขาหาฮูอยู่นี่ครับเนี่ย อู้ นั่นดิ ฮูบักใหญ่ ของแท้เลยเนี่ย
บังนี่แหละฮูเลี้ยง
ของแท้เลย นี่ฮูหนึ่งครับเนี่ย ของแท้เลยเนี่ย
นี่
พ้อฮูมาแล้ว เหยื่อมื้อนี้ เอา มีเหยื่อตัวเดียวเท่านั้นติ
สามตัว
โอ้ มื้อนี้ใส่เหยื่อหยัง บอกก่อนนะ
เหยื่อบักโม่
นี่ครับ
เหยื่อเขียดบักโม่
เขียดอีโม่ครับเนี่ย
เหยื่อหิมะ
นี่ครับ เหยื่อเขียดอีโม่ครับ
ฮูนี่ก็แน่นอน ฮูสอง
ของแท้ครับเนี่ย ของแท้
ฮูนี่ก็แน่นอน
พรานไลครับ เซียนปลาไหล
เบิ่ง บาด
เอาละ
บอกว่า
เออ มารอลุ้นกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับ ใส่ไม้นี่เรียบร้อยแล้ว อีกไม้หนึ่งครับ เริ่มหาฮูแล้วครับบัดนี้ เซียนไลครับ โอ้ นั่นแม่นบ่
คักเลย
แม่นเลย โอ้ นั่นเห็นฮูแล้วครับ ของใหญ่เลยเนี่ย นี่ครับ ที่เด็ด พรานไลครับ
ที่เด็ดเลย ไม้ ไม้นี่ได้ลุ้นครับ
ไม้นี่ได้ลุ้นครับ
ได้ลุ้นเลยไม้เนี่ย
ไม่ต้องเสียบวางไปเลยก็ได้
ไม้นี่ได้ลุ้นเลย
ฮะ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ สิหมานบ่หมานครับเนี่ย พันไลครับ พันปลาไหล มื้อนี้สิได้ยักแต้ม
คอยลุ้น คอยลุ้น
ทั้งปู่ย่าตายาย ลูกหลานมาหาอยู่หากิน มาหาปลาไหลก็ให้อยู่ไปกินนะเด้อ ให้ได้หลายๆ ให้มันหมานครับพี่น้อง เอ้า สิลงครับ ขอปู่แล้ว ปู่เพิ่นให้แล้วครับ แต่ว่าก็ไอ้นี่รับเสกเพิ่นจะน้อยครับ
ให้หมาน
สุดยอดครับ เอาหมานๆ เด้อปู่เด้อ มานี่ถึงเวลามายามครับพี่น้อง เอามันสิลุ้น มาลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่หมาน ลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้ย บ่อยู่ว่ะ บ่อยู่ครับพี่น้อง
เอ้า ที่วันนั้นมันลอย ไหน นั่นน่ะ ไม้มันลอย
มีหลังใดอีกเหรอ
นี่ ตัวหน้าหน้านี่
ฮะ
นั่น
มาบาดเนี่ย
มีลุ้น
อ้าว นี่ครับ ติดแล้วครับเนี่ย
มาขึ้น อุ้ย มาจองแน่
เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง ตึงเลยครับเนี่ย ของแท้ครับนี่ ของแท้ ของแท้เลยครับนี่ อุ้ย เอา
พอมาขึ้นแล้วลูก
หยุด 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 หยุดมาแล้วครับ เอา ใจเย็นนี่ครับ มัน
มันเข้าใต้
อุ้ย เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง มาลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
โป่งไงนี่ ดึงเบ็ดเขาลากนู่นนู่นนี่ เนี่ย
เบิ่งครับนี่ ตึงเลยครับ สายตึงเลย
แน่จริงเหรอ มันเข้าได้โป่งหินเนี่ย
อ่ะ ให้พันไร่จัดการครับพี่น้อง
จกเอา อย่าดึงเสียงบ่ได้
นี่นะครับ
เออ
โอ้ ข้าเจ้าแข็งแรงครับ
เออ
ตัวนี้ก็ถือนะนี่ คันเนี่ย
ใจเย็น
ดึงออก
ใจเย็น
เออ
เชือกเข้า
เออ ครับ มา มา มาครับ บาดเนี่ย มาลุ้นนำกันครับ สิหมานบ่หมาน เออ
มาเบิ่งอยู่บ่
อยู่บ่อยู่
เออ อยู่บ่อยู่ครับ
เชือกเบ็ดก็บ่ค่อย
เออ
แข็งแรง
เออ เบิ่งครับนี่ พันไร่ครับ พันไร่
โอ้ย จกเอาไว้กระดูก
ถืกสองหลังเลยครับ อยู่นำกัน
อันนี้
ด้านรุ่นหลังแรกก่อน
ตัวนี้ก็ขาปีเลย
เอาอีหลีเลยไปเลย มึงเนี่ยยังไง
โตบ่ได้ว่าเสียกบ่ค่อยแน่นเนี่ย เสียกค่อยมันเนี่ย
เสียกเก่า
นี่ครับ พันไร่ครับ ให้พันไร่จัดการครับ
คือเสียกคือรวมเลยล่ะบัดเนี่ย
กูรู้ดอก แต่ย่านแต่เสียกมันขาด คันเบ็ดไอ้นั่นบ่ขาด บ่ขาดดอกเสียก
อย่ามึงดึงเสียกมึงอะ ขึ้นหอยกัน
ไม่จะเป็น
แต่มัน ทางนู้นบ่ยอมติ
แต่มันสิตกใส่เท่านั้นเอง
โอ้ อยู่ อยู่
เอาดึง ถอดมา ค่อยๆ ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ เอามาลุ้นกันครับ สิหมานบ่หมาน
นี่เนี่ย เปีย นี่เพิ่งเปีย เปีย หลังนึงอยู่ในนี่เนี่ย เอาที่หลังเปีย
นี่
ในเปีย เปีย
ใจเย็นครับ ใจเย็น หมานบ่หมานก็มาลุ้นกันครับบัดนี้
แป้นหิน
โอ้โห หูมันอยู่บนเห็นบ่
แตกแป้นหิน
มันดันขึ้นข้างบนบ่พี่
เออ เออ
ขึ้นข้างบนนี่นี่
บ่ มันอยู่ใต้
เอานี่ครับ
เดี๋ยวมันต้องขึ้น
หาแบบใจเย็นๆ ครับพี่น้อง
อยากกินน้อยมันนั่น
ต้องไอ้นี่
แผ่นปูนบัก
พี่อีอะ
บ่ต่อมือ
เอาบ่ต่อมันก็ออกมาส่วนตัว
บ่แม่น
จะดึงเชือกไปบ่
บ่แม่นนี่ มันคือบ่สู้เฮา
เอา
มันตายเลยวะ
ตัวดึงไว้ อ่ะ แต่ว่ากันเฮาสิ
ยกมา
ไล่ดัก
แง่ๆ ออกมา
เอาครับ
มันเป็นจังได๋วะ
ฮะ ลุ้นครับ ลุ้น มาลุ้นนำกันครับ มันบ่เป็นสายพีอีครับ มันนี่ มันเป็นสายเบ็ดธรรมดาครับ
เห็นแต่มันขาดนี่แหละ
ขึ้นมา
จะมีดึงของ
ไม่ต้องขายบ่
ขึ้นมาแล้ว ออกมาแล้ว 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 จกมา จกมา
เจ้าน่ะ
เออ จก
จับด้วย เอายังจับ
เออ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เดี๋ยวปล่อยมาก่อน
ยกเลย เห็นยกก็ยก
เดี๋ยวมันจะขาดได้พ่อ
เออ บ่ต้องดึงแฮงนะ
เอากระปุกมันนี่
นี่ครับ ใจเย็นครับ ใจเย็น
เอาคุมา
มันจะกับก้อนหินก้อนหิน
เอาปองไว้พ่อ เร็วๆ เร็ว
นี่ก็ใส่คุเลย
เจ้าโจทางเทิง เจ้ามันต้องจังได้
ไล่มันออกมา มันสิยับมาเรื่อยๆ
อย่าบ่ต้องดึงแฮงเลยนายนะ
มาอยู่ มาอยู่ มาอยู่
มันถือมือเฮา มันยับมาเรื่อย
นี่มันค่อยๆ มาอยู่นี่
ไหลมันหลาย
เสียไม่ใช่ปะ
มาแล้ว ขึ้นเริ่มขึ้นสูงมาแล้ว
แย่เข้ามาเลย เออ
เดี๋ยวมันจะพา
เอา ดีด ดีด ดีด
เดี๋ยวมันเป็นวินนะครับ
เออ มาแล้ว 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 เออ เออ เดี๋ยวลุ้นครับ หน่วยบักคูณครับ ลุ้นหน่วยบักคูณ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง
แต้มสองอยู่นี่
เออ แต้มแรกกลับมาแล้วครับ บัดนี้มาแต้มสองครับ บัดนี้มันก็ถืออยู่ใกล้ๆ กันนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ กัน เออ นี่ครับ นี่แต้มสองครับ นี่แต้มสอง
เนี่ย
โอ้ เออ
ตัวนี้ไอ้นี่สิให้ เออ ไอ้เนี่ย
ไอ้นี่สิให้อยู่ เอา นี่ครับ บังซอยร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่ครับ ทีมงานครับ ทีมงาน
ทีมงาน
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่เราตึงสายตึงเลยบัดน่ะ
งูเขาพุ่นน่ะ
เออ
ดึงอันนี้กองมาแน่น่ะ มันเขามาหินติดตีนก่อนนี่คือเบิ่งช่วง
ติดหิน ดึงขึ้นมาก็ยากยากก็ได้มีด
ใจเย็นๆ ใจเย็นนะครับ
อันนี้มีด
นี่ครับ เอาปลาไหลนี่ นี่แต้มหนึ่งก็ผ่านมาแล้วครับ แต้มหนึ่งได้แล้ว
ตึกตึกอะ
อันนี้มากับพันไร่ครับ นี่เซียนพันไร่ เซียนไร่ครับ พันไร่
ค่อยๆ โยก
ใจเย็น ใจเย็น
มันออกได้ก็อึดเดี๋ยวจะ มันบ่ออกมาง่ายเด้ หางมัน หางมันนี่สิเก่งสุดยอด หางมันก็ส่ำงูเหลือมมันพัน
โอ้ย พันเลยเดียว
เออ หางมันพันนี่ปลาไหลมันเอาหางนี่สู้
เออ
มันเอาหัวสู้เด้ มันสิพันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออ
พันหญ้าเบ็ดเหยียด
เป็นโรค
โอ้ย แม่น
โต
นี่ครับ ใส่เบ็ดปลาไหลบ่
มันสิหลายอยู่
เดี๋ยวมันหน่อยสิแตก
แม่น กันรุ่นอยู่เนี่ย
มันก็ถอยหลังอยู่บ่เซาเว้ยฮะ
แล้วตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
นี่ พี่พ่อบายคิกมันน่ะเนาะ
แม่งบ่มา
มันบ่ขาด ไม่มีตัน
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำ มันได้จักตัวเลยนะ โอ้ย ตัวปลาไหลมันกูจะห่างออกแค่นอก
นี่ครับ
เอามือกอเสียก
เขามาดึงเนี่ยมันย่วยย่วยอยู่ มันย่วยย่วยแฮงแท้
เออ
ไปเถอะเบิ่ง ไปเถอะเบิ่ง เฮาสิหมุน โอ้ ขาดแล้ว อย่าบอกว่า กูเอ้ย
แม่งดึง
โอ้ พี่ มันมาทางนี้ มาทางนี้
มันคือแข็งแท้ ไหลเลย เออ
ตัวใหญ่
นี่ครับ เอาเสียมจกครับ
ใหญ่ก็ผมมือ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ไป
ขึ้นไป ขึ้นไป
อ่อนหน่อย
เออ
ถังเลย ถังเลย
เอา
ถังเลย
มันลงพื้นเนี่ย
ขึ้นแล้ว ใส่ ขึ้นแล้ว
ขึ้น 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 ขึ้น
ถังใส่พุ่น
ถังเสียบ เสียบลงไปนะ
สี่คนห้าคน
เอา เจ้าถังนี่
มัน เอา ตัวเดียว สม
เอา
ก็อันนี้กิ่วเด้ กิ่วเด้น่ะ นั่นน่ะ กิ่วเด้
ดึงมันแห้ง
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เบิ่งครับดิ
บ่ต้องฟ้าว บ่ต้อง
เอาปลาตัวเดียว
เอามันได้พ่อ
กูมึงเงืดแต่ว่า
ดีครับ
ก็เขาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงซอยกันครับดิ มีแต่มือสมัครเล่นครับ บ่มืออาชีพครับนี่ ปลาไหล
เดี๋ยว
ทางหนึ่งหางคงพวกมาเขาพอดีเนาะ
อิหยังกันนี่แหละ
ลุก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 
มันเดี๋ยวเดี๋ยวกันลูก มันตกสร้างนั่น
เอา อยู่หัวหน้าเจ้าบ่ต้องไปอันนั้น
เรื่อย
อุ้ย นั่น มันเกี่ยวแล้ว เออ
หมุน
ดึงลงเรื่อยเด้น่ะ
ขึ้นอยู่
แง่ลงหัวตมแล้ว
มันเกิดน้ำก้นอยู่ มันเกิดน้ำเฮาดึง
เอา บัดนี้ผู้แง่ก็แง่ครับ เบิ่งอะ เอาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับ เดี๋ยวหมานบ่หมานครับ เดี๋ยว
เสียมันได้ขึ้นนั่นนี่
เออ
นี่ตายกู มาเสีย
อย่าว่ากันเด้อ ถ้ามันพูดอย่าว่ากันเด้อ
ที่ตัวใหญ่อยู่นี่ มาเสียไม่ใช่
ค่อยๆ เป็นจังหวะ
แห้งเลย ดึงแห้งเลย เขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิส่ำใด
เสียบลง
แทงเลิกๆ แทงรัวลงไปเลิก
ๆ ตัวไหน
เออ
ขึ้นมาปะ เออ บาดนี้ขึ้นแท้บาดน่ะ
บุญน้ำมันไหลย้อนอยู่นี่ ติดหูเด้
วางหันบักคักเลย ถอยหลังบักคักเลย
ถอยหลังดิ
แต่เฮาได้เสียกหลายแล้ว เดี๋ยวนี้เฮาได้เสียกหลายแล้ว
เอาสูงกับมันสูงมัน เยอะๆๆ
เอาครับ เอามาหุมกันครับ บัดซอยกันครับบัดน่ะ
ไงนี่เหนียวเลยนี่
น้ำขาดเด้อ อีพ่อแม่กู ถ้าขาดจบกัน จบกัน
มีแต่หินเนี่ย
เออ แทงเลย แทงเลยลูก แทงเลย ลึกๆ เออ
หินมัน
ขึ้นมาตอนไหน
โอ้ย กันมันโตส่ำใดวะ
ก็บ่ฮู้แล้วพี่เอ้ย มองนี่
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมา
อ่อนแล้ว
เอาแทง แทง เอาบาดเดี๋ยวลุ้นกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับว่าเดี๋ยว
หน้ามือออกเด้อ
เอาม่วนกันนะครับ บัดม่วนนะครับ บัดเนี่ยบันเทิงเลยครับบัดเนี่ย
งัด งัดดิน
อ่อนแล้ว อ่อนแล้ว หมุนได้อีก อ่อนแล้ว
เอาลุ้นครับ ก็ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ห้ามขาดได้พ่อกู มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนอีกก่อน มาแล้ว
เอ้ย บักใหญ่ครับบาดเดียว ไปไงบอก เบิ่งลุ้นมา มา มา
โอ้ คันรุ่นนี้
ของแท้ครับ ของแท้
สิโพด สิโพด
เออ
อันนี้ก็บ่แม่น
ไอ้ 4 ขีด
4 ขีด โอ้
โอเค โอเค
เบ็ดหักเลย เบ็ดหักเลย
เบ็ดหักเลย โอเค โอเค เอาหมานหมานครับ หมานหมาน เออ เบิ่งมาครับ เบิ่งกัน
อันนี้ดูนี่สองสามตัว
หาแล้ว
4 ขีดครับ ประมาณ 4-5 ขีดครับเนี่ย อันนี้ก็สิต้มปลาไหลครับมันน่ะ
เออ
ปลาไหลครับ
ปลาไหลลงหม้อเนาะ
เออ หามาได้ใหม่ๆ เด้อครับเนี่ย นี่ต้มครับ ขำใส่ครับบัดนะ
เอาอีซ้อนมาจาก
หากินแบบบ้านๆ ครับ ซัวได้ปลาไหลตัวนั้นมาคำพอดีครับเนี่ย ได้กินครับ ได้กินข้าวแลงครับมื้อเนี่ย
มาแลง
นี่ครับ นี่มา ได้มาคำครับเนี่ย มาต้มเลยบัดนะ
ต้มเลย
เบิ่ง เอายกปลาไหลพี่น้องเบิ่งนะ นี่ครับ ปลาไหลตัวบางแรงนี่ครับนี่
นี่
เออ ปลาไหลใหญ่ครับ ปลาไหลใหญ่ สุดยอดครับ อ่ะ เดี๋ยวกินนำกันครับพี่น้อง
เบิ่ง
เออ
นี่เบิ่ง
เออ เออ ปลาไหลใหญ่ครับ
เบิ่งงูเหลี่ยมเลยเนี่ย ปลาไหลอะ
อ้าว สุกแล้วครับพี่น้อง
ลองดู
ปลาไหลตัวนี้
เบิ่งครับ นี่
โอ้ กับข้าวเยอะแยะเลย พอเก็บ
สุดยอดครับ เบิ่ง เบิ่งปลาไหลตัวนี้ มันธรรมดาครับพี่น้อง
เอานี่ เอานี่ อันนี้ เอาใส่ถ้วยนี่
ตั้งแต่ไปหา ตั้งแต่ไปหา ยันเฮ็ดกิน นี่
ครับ นี่ครับ พันไร่มื้อนี้โชว์ครับ มื้อนี้พันไร่
เอ้ย โชว์กับแกล้มพร้อม โชว์เอง เฮ็ดเอง
อุ้ย นั่งแล้วนั่งกลับ
โชว์ตักก็ถือ
โอ้ย ปลาไหลตัวนี้บ่ต่ำกว่า 4 ขีด 5 ขีดครับ
นี่ เอา เบิ่งครับ น้ำซุปฮ้อนๆ พี่น้อง
เออ แซ่บๆ ครับ มาแซ่บนำกันครับ บัดเนี่ย
จั่ว
ครับ มาแซ่บนำกันครับเนี่ย ต้มปลาไหลแซ่บๆ ครับ โอ้ จนครับครับ จนคำครับพี่น้อง คุ้มปลาไหลตัวเดียว เบิ่งครับนี่ ปลาไหลใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้พันไร่โชว์ครับมื้อนี้
โชว์ฝีมือพร้อม โชว์ฝีมือการต้ม
แต่คนเราไปไหนบ่
เบิ่งครับ เบิ่งนะ
คนเราไปใส่อะ
ตัวปลาไหล
คนเราเสียแล้ว
โอ้ มีบักใหญ่ๆ ด้วยครับ มื้อนี้ได้สองแต้มครับมื้อนี้
แต้ม สองแต้มใหญ่ๆ
พี่น้อง
นี่
เออ ปลาไหล
คนพร้อม
อุ้ย ฮ้อน
วาย
ต้มปลาไหลครับ แซ่บๆ ตัวใหญ่ๆ ครับ
โอ้ย เอาแล้ว ผมเข็ดแล้ว
โอ้
ทำงานทรมานใช่ไหม
สุดยอดเลยครับ สุดยอด สุดยอด
วันนั้นผมเป็นทำงานทั้งวัน
ปลาไหลหนานี่นี่ก็แซ่บครับเนี่ย เบิ่งมันตัวปลาไหล
ลองเจอไอ้แต้มจะรู้สึก เจอใครไม่เจอ เจอไอ้แต้มจะรู้สึก
คุ้มเครื่องราคาเป็นล้านแสนก็ไม่รู้วงเท่าไหร่จนเราพลาดเรียบร้อยเลยนะ ดีที่
เอาในแนวแก้ม นี่ครับ บ่แม่นกินกาแฟครับนี่ อันนี้อันของแท้ครับนี่ แนวแก้
ละ
ไปก้นปลาไหลมา เอาไปอันใส่เบ็ดปลาไหลมาครับมื้อนี้ เมื่อยแอแล้ว โอ้ย แต่ว่าได้ของใหญ่ครับมื้อนี้ได้ของใหญ่
ดู ดู อ่ะ ดู ดู ดู
เอามาถอนนำกันครับพี่น้อง
อ่ะ เบิ่ง นี่ เบิ่ง
เอา
สุดยอดครับ ครับ แซ่บๆ ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย
มันก็ตัดไม้ตัวเนาะ
มาครับนี่ เอา
โทษ โทษ โทษ
กินนำกันครับพี่น้อง แซ่บ
ๆ มันไม้ละ 10 บาท
โอ้ย ปลาไหลตัวนี้มันธรรมดาครับ บักใหญ่เลยเนี่ย